Good morning children and Merry Christmas นะครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะครับ และก็สุขสันต์วันคริสต์มาสด้วยนะครับ เจอกันในสัปดาห์นี้ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ถือเป็นสัปดาห์ที่ แปด นะครับ เป็นสัปดาห์ที่ แปด ของภาคเรียนที่ สอง กันแล้วนะครับ และสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์พิเศษนะครับ เนื่องจากเป็นเทศกาลนะครับ เป็นสัปดาห์ที่ตรงกับเทศกาลวันคริสต์มาสด้วยนะครับ โรงเรียนเราก็มีการจัดกิจกรรมวันคริสต์มาสเช่นกันนะครับ ให้กับพี่มัธยมชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม นะครับ ที่มาเรียนที่โรงเรียนนะครับ ก็จะมีการแสดงของพี่ๆมัธยมนะครับ แล้วก็มีการเล่นเกมตอบปัญหาอะไรต่างๆด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับจะมีการถ่ายทอดสดนะครับ กิจกรรมนะครับ ให้นักเรียนได้ชมผ่านทางไลน์ผ่านทางเพจของโรงเรียนด้วยนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามชมการถ่ายทอดสดจากทางโรงเรียนนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ โอเคครับ เนื่องจากสัปดาห์นี้นะครับตรงกับเทศกาลวันคริสต์มาสนะครับ ดังนั้นเพื่อให้นักเรียนได้ทราบคำศัพท์นะครับคำศัพท์ความหมายเกี่ยวกับวันคริสต์มาสต่างๆนะครับ เราจะมีใบงานนะครับ คุณครูจะมีใบงานให้นักเรียนทำนะครับ เกี่ยวกับวันคริสต์มาสนะครับ โอเค ไปดูกันเลยครับ ครับสำหรับใบงานในสัปดาห์นี้นะครับ เนื่องจากเป็นช่วงของเทศกาลวันคริสต์มาสนะครับ ดังนั้นในสัปดาห์นี้คุณครูก็เลยอยากจะให้นักเรียนได้ค้นคว้านะครับ ศึกษาค้นคว้าหาความหมายคำศัพท์นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลวันคริสต์มาสนะครับ มีทั้งหมด สิบ คำ สิบ ข้อนะครับ โดยทำง่ายๆนะครับ ให้นักเรียนโยงเส้นนะครับ match the words to the pictures นะครับ หมายความว่าโยงเส้นจับคู่คำศัพท์ไปที่รูปภาพนะครับ ให้ถูกต้อง โอเคนะครับ สามารถทำในโทรศัพท์ได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งมาที่ไลน์กลุ่มเช่นเดิมนะครับ โอเค มาดูคำศัพท์คำแรกนะครับ B E L L S นะครับ คำนี้อ่านว่า bells นะครับ bells อ่านตามคุณครูได้เลยนะครับ bells bells ความหมายหมายความว่าอะไรนะครับ นักเรียนค้นดูใน Google ได้เลยนะครับ หรือพจนานุกรม dictionary ภาษาอังกฤษนะครับ อังกฤษไทยก็จะมีความหมายนะครับคำว่า bells หมายถึงอะไร เมื่อทราบความหมายแล้วก็โยงเส้นครับจากคำศัพท์ไปที่รูปภาพนะครับคำที่สองครับ C H R I S T M A S T R E E อ่านว่า Christmas tree นะครับ อีกครั้งครับ Christmas tree นะครับ โอเค คำต่อไปคำที่สาม สะกดก่อนนะครับ S N O W F L A K E นะครับ อ่านว่า snowflake snowflake อ่านตามคุณครูได้เลยครับ snowflake snowflake โอเค คำที่สี่ครับ S T A R อ่านว่า star star นะครับ คำต่อไปคำที่ห้า L I G H T อ่านว่า light อ่านตามได้เลยครับ light light ต่อไปคำที่หก คำนี้คุ้นๆนะครับ เพราะว่าเราเรียนมาแล้วนะครับ เกี่ยวกับของเล่นต่างๆ ใช่ไหมครับ สะกดครับ B A L L B A L L นะครับ อ่านว่า อ่านว่าอะไรเอ่ย เก่งมากครับ อ่านว่า ball นะครับ ball B A L L ครับ อ่านว่า ball ball นะครับ โอเค ต่อไปคำที่เจ็ดนะครับ P R E S E N T อ่านว่า present present นะครับ ความหมายก็น่าจะเป็นสิ่งของที่นักเรียนชอบแน่นอนนะครับ present นะครับ อ่านว่า present นะครับ คำต่อไปคำที่ แปด P A P E R อ่านว่า paper นะครับ เหลืออีกคำหนึ่งครับ C H A I N นะครับ C H A I N อ่านว่า chain นะครับ paper chain paper chain อ่านตามคุณครูได้เลยครับ paper chain paper chain นะครับ ลองค้นดูคำศัพท์ใน Google ได้นะครับ มีความหมายนะครับ ต่อไปคำที่ เก้า ครับ S L E I G H นะครับ อ่านว่า sleigh sleigh นะครับ sleigh นะครับ เป็นยานพาหนะของลุงซานต้านะครับ คืออะไรนักเรียนน่าจะทายถูกนะครับ sleigh sleigh นะครับคำสุดท้ายครับ S A N T A อ่านว่า Santa Santa นะครับ และอีกคำหนึ่งครับ C L A U S อ่านว่า Claus นะครับ รวมกันเป็น Santa Claus Santa Claus นะครับ โอเค มีคำศัพท์ทั้งหมด สิบ คำ แล้วก็รูปภาพ สิบ รูปภาพนะครับ นั่นหมายถึง หนึ่ง คำต่อ หนึ่ง รูปภาพนะครับ โยงเส้นทำในโทรศัพท์ได้เลยนะครับ มันจะมีแอปหรือว่ามีเครื่องมือนะครับที่นักเรียน สามารถลากเส้นนะครับ จากคำศัพท์ไปที่รูปภาพได้เลย เสร็จแล้วส่งในไลน์กลุ่มให้คุณครูเช่นเดิมนะครับ พิมพ์ชื่อหรือว่าเขียนชื่อนะครับ ลงใต้ใบงานได้เลยนะครับ โอเคครับ ในสัปดาห์นี้ก็ มีใบงานให้ทำนะครับ เป็นใบงานที่เกี่ยวกับคริสต์มาสนะครับ สุดท้ายก็ต้องกล่าวคำว่า Merry Christmas สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับ See you again next time ครับ Bye.